กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมนะครับคราวนี้เราต่อจากคราวที่แล้วนะฮะว่าถึงเรื่องของการหาเงินนะครับวันนี้ก็ได้มาลุยระบบอารีนานะครับเป็นอีกหนึ่งระบบที่ท้าทายแล้วก็ได้เงินดีด้วยนะครับไปดูกันเลยระบบอารีนาคือสีชมพูนี้นะครับโอเคนะฮะนี่นะครับก็อารีนาเนี่ยมันก็คือการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนั่นแหละครับมันจะสุ่ม list มาให้เราที่ต้องเจอสู้ประมาณสิบคนด้วยกันนะครับแต่ละคนก็จะมีบอกพลังชัดเจนว่าแต่ละคนเนี่ยความเก่งเขาเท่าไหร่นะครับมันจะมีการประเมินเป็นระดับ rank E D C อะไรพวกนี้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่ rank S และพลัง หนึ่งหมื่นหกพัน นะพลัง หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับคนที่สู้ก็เนี่ยครับกดปุ่มสีน้ำเงินสู้ได้เลยนะครับเมื่อชนะก็จะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยกันแล้วกันนะครับคนนี้นะครับพลังหมื่นหนึ่งนะครับ อ่าก็ตี้ของเขาตามนี้ครับ มีธาตุน้ำสองคนจะได้เปรียบในการต่อสู้กับผมเพราะว่า คือผมเล่นสาย ดวงจันทร์กับสายฟ้าไง อาจจะต้องเปลี่ยนทีมเพื่อให้ได้เปรียบนะครับแล้วผมก็เล่นธาตุธาตุธาตุลมแค่ตัวเดียวเองอืมเอายังไงดีเนี่ย ดูจากสภาพแล้วเนี่ยทีมผมไม่พร้อมจริงๆไม่เป็นไรครับยอมเสียเปรียบกันแล้วกันพลังเรามากกว่าเขา หกพัน นะครับไป go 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 จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับสำหรับทีมที่ผมใช้ก็คือไอเด็กไอเด็กถือขวานถูกป่ะอ่าก็คือเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครธาตุไฟฟ้านะครับสีแดงแล้วก็อ่าพวกสีม่วงก็คือพวกอ่าพระจันทร์ทั้งหลายนั่นเองนะครับสามารถบอทได้ด้วยนะ auto ได้นะครับแต่ว่าเล่นเองจะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเล็งไอ้นี่ก่อนเลย อ๋อไม่ดีมั้ง buff ก่อนดีกว่าตัวละครตัวนี้นะครับมี skill buff buff ก่อน
リロード。
โอเค reload นะครับแล้วก็ ดูใครที่เป็น playmaker ไอตัวนี้ตัว heal ผมจัดการตัวนี้ก่อนแล้วกันใช้ skill เลยครับ
その輪にあなたの魂。
เก็บไปเลยนะขี้เกียจดูทีเดียวตายเรียบร้อยครับมันจะได้ heal ไม่ได้ เดี๋ยวไอ้นี่ก็เป็นตัวปัญหาเหมือนกันมี skill โล่เดี๋ยวเราจะต้องคอยจัดการมันแล้วไว้ที่หลังกันแล้วกันนะครับ แวมไพร์เราใช้ skill หมู่ไปเลยแล้วกัน แล้วก็เด็กไอเด็กถือขวาน skill ไป โอ้โอเคครับตายไปสอง โอ้โหมี counter attack เยี่ยม อ่ะ skill หมู่อีกตัวหนึ่งอันนี้ตัวปืนนะครับใครหลายคนก็ใช้เนาะ ปุ้มเรียบร้อยครับ อ่าอันนี้เราชาร์จมาเรียบร้อยแล้วยิงใส่นี่เลยแล้วกัน จัดไป นี่ครับเซ็กซี่นิดนึงดูหน่อย เรียบร้อยอ่าไม่เรียบร้อยครับเข้านิดเดียวเพราะมันเป็นธาตุธาตุเมฆไงเมฆมันจะได้เปรียบธาตุอ่าสายฟ้านะครับส่วนนะตัวละครเราสั่งโจมตีไม่ได้ไม่ต้องตกใจติดสถานะอยู่นะครับให้กดป้องกันครับ ข้ามเธอนั่นเองอ้าวโดน skill มาแล้ว ไม่เป็นไรครับ เอ่อแวมไพร์จะมี skill โล่ด้วยนะอ่าก็จะใช้เลยก็ได้นะครับอ่ะใช้เลยก็แล้วกัน โอเคครับโจมตีมาแล้วก็มีโล่ด้วยนะครับ เอ่อเก็บไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เรียบร้อย ยิงเข้าไหมเข้าครับยิงธรรมดาพอครับชนะแล้วนะฮะ โอเคนะก็
もう一発
เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนี่พลังน้อยกว่าเรา
逃がさないから。
หกพัน นะครับอ่ะมีเรื่องของการเลื่อน rank ด้วยนะครับก็คือเราต้องคือเราต้องอารีนาตลอด ทุกวันและชนะให้ได้ตลอดเพื่อไต่เต้าอันดับไปเรื่อยๆนะครับทุกครั้งที่ชนะเนี่ยเราจะมารับรางวัลตรงนี้ได้ครับ mission นะครับกดปุ๊บมันก็จะมีเห็นไหมรับรางวัลเป็นขั้นครับชนะจะได้สองแต้มแพ้จะได้หนึ่งแต้มนะครับมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ผมชนะมาตลอดแปดครั้งนะครับเห็นไหมว่านี่คือระบบอารีนาสามารถหาตังค์ได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับก็ได้ตังค์มาเป็นระยะระยะนะครับแล้วเราก็ยังได้แต้มเกียรติยศด้วยนะฮะเพื่อเอาไว้ใช้ในการช้อปปิ้งต่อนั่นเองช้อปปิ้งที่ไหนนี่ไงอยู่ตรงข้างๆกันเลยนะฮะ shop นะก็เก็บแต้มไปช้อปปิ้งได้นะครับก็มันจะสุ่มเวลาน่าจะเป็นต่อวันอ่ะมันจะสุ่มของมาให้ซื้อนะฮะก็ลองดูก็แล้วกันมีของที่เราตามหาอยู่หรือเปล่านะครับ อ่าส่วนในข้างๆสองอันคืออะไรนะฮะไอ้รูปกล่องนี่คือมันบอกครับว่าเมื่อจบ season เนี่ยเราจะได้รับรางวัลอะไรซึ่งตอนนี้ผมอยู่โล่เงินในระดับที่สองนะฮะก็จะได้รับอ่า เพชรสิบแปดแล้วก็ได้รับ garnet สิบหกนะครับ garnet นี่ อ่าเราได้จากการเอาตัวละครระดับสี่ดาวขึ้นไปไปขายด้วยก็จะได้มาเหมือนกันนะครับซึ่ง garnet ก็เอาไปช้อปปิ้งได้เนาะ จะไต่เต้าขึ้นระดับสูงๆดูดิ อืม หกพันสองนะฮะ สายจะเราก็ไม่ใช่สายฟรีนี่หว่าเราสายที่ไม่ค่อยได้เล่นมากเท่าไหร่เนี่ยอาจจะไต่เต้าอันดับลำบากนิดนึงฮะ นี่คือ ranking ของเรานะครับนะตอนนี้นะฮะแล้วก็ไอที่เป็นรูปอ่าอันนี้ อันนี้คือเราอ่าเร็วๆเนี่ยเราไปสู้กับใครมาแล้วชนะใครบ้างนะครับ เป็น log นั่นเอง โอเคอะลุยต่อนะฮะอันนี้ก็อ่า ผมจะสู้ให้ดูแค่สามครั้งนะครับเพราะว่าผมเหลือแค่สามครั้งในวันนี้ครับดูฝั่งตรงข้ามครับประเมินโอเคเขาเป็นธาตุสายฟ้าใช้ตัวนี้เป็นหัวหน้าเขาจะได้รับความเร็วในการโจมตีเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ฝั่งตรงข้ามจะตีก่อนของเราค่อนข้างเยอะนะครับ อืม แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาวัดกันด้วยพลังไปเลยครับ ผมไม่ผมมีธาตุน้ำแค่ตัวเดียวแล้วไม่มี skill ไปสนับสนุนธาตุน้ำเยอะ นะครับก็เลยต้องจัดอย่างนี้เป็นหลัก
貴様、
ใครที่เล่นธาตุน้ำนี่เก็บผมสบายธาตุน้ำกับแสงเนี่ย
何者だ。
โอ้โหมาถึงโดนโจมตีก่อนนะครับก็อย่างที่การอย่างที่คาดการณ์เนอะเพราะว่าอ่า
星よ。
skill หัวหน้าของฝ่ายนู้นเนี่ยทำให้เราทำให้มันได้โจมตีก่อนนะครับ เก็บตัวฮิวก่อนครับกลยุทธ์ของผมจัดไป
か弱いあなたの魂。
ทีเดียวตายครับโอซิริสล่วงไป skill หมู่ไปครับ เยี่ยม ได้ตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งด้วย โอ้ไอเด็ก น่าเสียดายเด็กติดสถานะครับ เฮ้ย ไอตัวนี้มี buff เออ ตัวนี้ดีเหมือนกันนะ ผม ผมว่าจะปั้นอยู่ คือตัวนี้มี buff ทำให้ อ่า กดค้างดูได้ไหมเอ่อ ดูไม่ได้แฮะ อ่า ดูไม่ได้ คือผมแปลไว้เรียบร้อยแล้วในเว็บก็คือมันมี skill buff อะ buff ทั้งที่ buff ทั้งตี้อะ เพราะฉะนั้นแล้วทีมผมอะมันใช้ตัวนี้เป็นหัวหน้าด้วยไง ก็จะได้รับผลเหมือนกันกำลังคิดอยู่จะเอาใครออก ว่าจะเอาไอ้ปืนออกแล้วเอาตัวนี้เข้าแทน ก็ไม่รู้ work หรือเปล่านะ จัดไป หัว มิดไปสองครับผม อ่ะ ยิงใส่ใครดี ดูจากสภาพยิงไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมัน buff อีก จัดไปครับ ทะลุไหม ตายครับผม เอ่อ ชาติที่สองยังไม่ต้องใช้ ท่าที่สองของตัวนี้นะ ตัวนี้เราได้ฟรีมาถูกป่ะ เออ ก็รับที่จดหมายได้เลย ตัวนี้มันจะใช้คำว่าอะไรอ่ะ ถ้า skill ที่สองของเธอจะเป็นการ เป็นการ copy เอช พี อ่ะ เออ ถ้าเกิด เอช พี ของฝั่งตรงข้ามเหลือเยอะ แล้วเราเหลือน้อยๆอ่ะ เราจะ copy เป็น rate มา เช่นในตัวเนี้ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ สมมุติว่าเลือดเรามี สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กดปุ๊บ ก็จะ copy มาเลือดเราจะกลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ามัน เพราะฉะนั้นก็ถ้าเวลาเราไปบอทอ่ะ ไอตัวเนี้ยบางทีมันชอบไปก๊อป อ่า ตัวที่เลือดน้อยๆมา แล้วก็ผ่านทำให้เราไม่ได้สามดาวนะครับ อย่างนี้ก็ต้องระวังด้วย ถ้าจะบอทนะ ก็ตัวนี้มันจะมีข้อเสียตรงนี้ อือหือ เฮ้ย ใจเย็น เนี่ยมันตีรัวเลย มันตีเร็วไง เดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อนแล้วกัน แหม ร้องอย่างกับหนัง เอ วี เอาทีละตัวแล้วกัน ใส่กอเลย โอเค เผื่อพลาดพัง เผื่อพลาดพัง ทีนี้ตีธรรมดาก็พอครับ อ้อ ยกเว้นไอ้นี่ ไอไอเด็กนี่ท่าที่สองนี่ตีแรงครับ โชว์เรียบร้อย อ่า พลังเราเยอะกว่าครับ ก็โอเคนะครับ อ่ะ ขึ้นไปแรงหนึ่งละ แรงมันมีเปลี่ยนตลอดนะ เพราะว่าคนมันเล่นเยอะเกมนี้ แรงมันก็จะเปลี่ยนตลอด โอเคครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ ซึ่งจะสุ่มใครมาก็ไม่รู้ครับ จัดไป ไม่รู้อะไรเลย โอ้โห เพราะฉะนั้นการที่เราจะชนะได้เนี่ย ต้อง ต้องอัปเกรดตัวละครให้มันสุดๆไปเลยอ่ะ ไม่งั้นเราก็ลำบาก เนี่ยตัวนี้ผมยังไม่ห้าดาวไง ต้องว่างๆต้องไปอัปเกรดหน่อยละ จัดไป ไม่รู้เจอใครพลังเท่าไหร่ไม่รู้เลยนะครับ ไม่มีบอกนะฮะ จะมูจะจ่าจะอะไรยังไง
なんで道を塞いどるんや。
อารีนา point เขาพันหกเพราะฉะนั้นเขาน่าจะเขาน่าจะอ่อนกว่าผมนะ น่าจะเฉยๆนะ ตัวนี้ไม่เคยเจอว่ะ ไม่รู้ใคร อืม ไม่เป็นไร
リロード。
เก็บก่อนเลยแล้วกัน
か弱い。
โอ้ยไม่ตายด้วย เป็นตัว buff จริงด้วยครับ เพิ่มพลังป้องกันให้ทั้งทีมเลย ไม่ตายด้วยครับ โอเค เรียบร้อยละ นี่ครับ มีเคาน์เตอร์ด้วย จัดไป ติดอะไรอะความแม่นเหรอความแม่นลดลงเหรออ่านไม่ทัน อืมมีมียิงซ้ำด้วยครับชอบชอบ เล่นใครดีนี่แล้วกันเพราะว่าไอ้นี่มี skill เวลาโดน เวลาตายจะไม่ตายเลือดจะเหลือหนึ่งได้หนึ่งครั้งจัดไป ไม่ตายครับ อ่ะเนี่ยอ๋อคือโจมตีไม่ได้โอเค cancel ไป ทำอะไรไม่ได้ครับเดี๋ยวอันนี้ดูดเลือดดูดใครเดีย อืม ไอ้นี่ละกันอืม เลือดมันเหลือหนึ่งนะฮะ
もここまで。
อือหือมีใครโจมตีหมู่ได้อีกไหมเนี่ยฝ่ายเรา โอ้ยเอาอีกแล้วไอเด็กเด็กตีไม่ได้ อ้าวโดนโดน debuff ครับคือฝ่ายเขานี่มีทั้ง buff ทั้ง debuff นะเออ โอเคครับไม่ต้องโจมตีเลยเจอ skill สวนกลับ รอดไป เรียบร้อย โอเคติดหลับครับโอ้ตีสองครั้งครับชอบครับ ตัวที่มันแจกมาตัวเนี้ยเออมันตีแล้วติดหลับง่ายมากเลยนะเออ ผมเลยปั้นตัวนะตัวนี้ขึ้นมาก่อนเลยเพราะว่า จะให้ไปรีหาพวกภาคีอัศวินขาวก็นะรุนแรงดูจะเสียเวลาชีวิตของผมเกินไปนะฮะเฮ้ยแรงขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นมาแปดร้อยกว่าเลยครับก็เพราะเราชนะทุกครั้งไง นี่ผมชนะครบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รับรางวัลหน่อยสิ โอเคเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะลงอารีนานะครับคูดวงคูดาวอะไรก็ไม่มีครับมาลงให้ครบต่อวันนะครับ อ่าแล้วก็สามารถเสียห้า cash นะครับเพื่อ refresh เดี๋ยวผมจะลองดูนะเสียห้า cash แล้ว refresh แล้วสู้ได้เลยไหมลองดูนะครับ แต่พูดถึง รีไปก็เท่านั้นเพราะว่าผมเก็บแต้มครบแล้วไงอาจจะอาจจะรีมาแล้วสู้ได้ไม่ได้ไม่รู้แหละถ้าสู้ได้ก็อ่าใครที่มี cash เยอะก็จะได้เปรียบไงจะได้ปั่น rank อารีนาตัวเองขึ้นสูงๆไง อ่างี้ผมไม่กดแล้วกันเปลืองตังค์แหมเปลืองตังค์นะครับ โอเคนะฮะก็ ตามนี้นะครับสำหรับระบบอารีนานะฮะก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งที่หาตังค์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ลงบ่อยๆเพราะว่ามันจะอ่ามันจะมี quest ไม่ว่าจะเป็นประจำวันใช่ไหม quest ประจำวันเนี่ยจะมี ให้ลงอารีนาสามครั้งแพ้ชนะไม่รู้แล้วก็จะมี quest ประจำสัปดาห์ให้ลงอารีนาเนี่ยสามสิบครั้ง quest ประจำเดือนก็มีลงอารีนาร้อยครั้งอันนี้ไม่จำเป็นต้องชนะนะคือลง เพราะนั้นก็คือลงทุกวันแหละลงได้วันละสิบครั้งครับแล้วก็ได้รับรางวัลต่างๆมากมายนะนี้ผมก็ผ่าน mission พิเศษของเกมในช่วงนี้ด้วยนะฮะคือลองดูรางวัลนี้ได้รางวัลอะไรครับ random กาจะปองนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดดูก่อน ได้มาสามอันเลยทีเดียว เนี่ยนะครับได้มาสามกล่องลองดูเนี่ย ได้หินอัปเกรด rune ห้าสิบก้อน โอ้โหได้ไซส์ เอ็กซ์ แอล ธาตุแสงเยี่ยม อ่าใช้ได้ท่านน้ำท่านน้ำผมก็มีแค่ตัวสองตัวน่าเสียดายครับ มาให้ลกช่องกันอีกแล้วนะฮะโอเคครับก็สำหรับวันนี้ ระบบอารีนานะฮะก็อย่าลืมมาลงนะครับแล้วก็ดูยังไงว่าเราอยู่อันดับเท่าไหร่ได้รางวัลอะไรนะฮะแล้วก็เทคนิคการเล่นของทีมผมอ่าก็จะเป็นราวๆนี้นะครับท่านผู้ชมมีอะไรติชมแนะนำเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับใครที่อยากจะให้รีวิวระบบอะไรเจาะลึกเป็นพิเศษนะครับก็บอกเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังแปล skill ของตัวละครเกมนี้อยู่นะครับซึ่งก็แปลไปได้ค่อนข้างเยอะแล้ว Leader Skill นี่แปลหมดแล้วนะวันนั้นเพื่อนๆคนไหนที่มีความสามารถอยากจะช่วยเหลือกันก็ติดต่อมาได้เลยนะครับก็ให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันครับก็วันนี้ไปแล้วครับกับเกม Knights Chronicle กับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนครับ